แล้วอย่าง HIFU กับ Ulthera เนี่ยค่ะมันต่างกันยังไงแล้วมันจะเหมือนทำแล้วมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะต่างกันไหมคะ
จริงๆมันเป็นเรื่องของคลื่นเสียงทั้งคู่นะคะ
แล้วก็ Botox อะค่ะพวก Botox เกาหลี Botox ของอเมริกา Botox ของเยอรมันเงี้ยค่ะมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะคุณหมอ
จริงๆเนี่ย Botox เนี่ยค่ะ
กิฟอะก็อยากจะทราบว่าสมมติว่าอย่างสาวๆอยากจะทำแนวแบบหน้าวี
ถ้าในกรณีที่ต้องการแบบปรับรูปหน้าหรือว่าปรับให้ดูแบบละมุนมากขึ้น จริงๆเราก็มีวิธีการทั้งผ่าตัดแล้วก็ไม่ผ่าตัดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Have a Gift Day นะคะ ก็วันนี้นะคะกิฟก็จะพาทุกคนนะคะ ไป คลินิกเสริมความงามค่ะ เพราะว่าวันนี้กิฟจะไปเสริมสวย นิดนึง เสริมความงามนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือวัย 35 บวกบวกบวกแล้ว 35 บวกบวกบวกแล้ว ก็จากการที่กิฟแบบส่องกระจกดูใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนหน้ามันเริ่มแบบเหมือนหย่อนคล้อย แล้วก็ ตรงบริเวณตรงเนี้ยค่ะ ตรงแก้มมันเริ่มแบบเหมือนหย่อนหย่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะกิฟก็เลยรู้สึกว่าอยากจะไปปรึกษาคุณหมอดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง ยกกระชับยังไงได้บ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัญหาที่กิฟมีคือจะมีปัญหาเรื่องตรงกรามอะค่ะ คือหน้ามันจะบานๆอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยสาวๆแล้ว ก็รู้สึกว่าอยากฉีด Botox ให้หน้าดูเรียวขึ้น ก็เลยจะไปปรึกษาคุณหมอว่าจะทำยังไงทำอะไรได้บ้าง ซึ่งคลินิกที่กิฟจะพาไปเนี่ยก็เป็นคลินิกของคุณหมออุ้มนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นน้องของแฟนกิฟเองนะคะ คุณหมออ่ะเขาเป็นอาจารย์หมอ ซึ่งแบบเขาก็จะ train ให้กับคุณหมอหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เปิดคลินิก แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือกิฟอ่ะเหมือนแบบเป็นคนที่แบบกลัวเจ็บอะไรอย่างงี้มาก แล้วก็กลัวหลาย ๆ อย่างมากเลย ก็รู้สึกว่าเนี่ยลองไปคลินิกนี้ดีกว่า เพราะว่าเป็นของรุ่นน้องของพี่นุก แล้วก็เราก็มั่นใจเดี๋ยวกิฟจะพาไปรู้จักคุณหมอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคลินิกที่เราจะไปคือคลินิกอะไรนะคะ ตามกันไปเลย ค่ะทุกคนนี่เรามาถึงแล้วนะคะ ที่ The Medice Clinic นะคะ by หมออุ้ม by ดรอุ้มนะคะ เดี๋ยวตามเข้ามากันเลยค่ะ เดี๋ยวมาคุยกับคุณหมอแล้วไปรู้จักคุณหมอกันนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะมาถ่ายรูป before นะคะ จะได้แบบเปรียบเทียบกัน หลังจากที่
เขาได้ใช่ไหม หมอหน้าตรงนะคะไม่ยิ้มนะคะหน้าปกติ ขอรูปยิ้มเห็นฟันนะคะ ขอบคุณค่ะ 45 องศาขออนุญาตนะคะ โอเคมองเองเลยค่ะมองมองมองไป
คุณหมอมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณหมอกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมออุ้ม
สวัสดีค่ะพี่ก
สวัสิดีค่ะ
ฟต์
เจอแล้วค่ะคุณหมออุ้ม น่ารักมาก น่ารักมากๆ
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เจอนานเลยดีใจมาก
ใช่ไม่เจอแบบ ประมาณแบบเป็น10 ปีได้แล้วค่ะแล้ว
ใช่ค่ะ แต่พี่กิฟต์สวยเหมือนเดิม อันนี้เพื่อนจริงพี่กิฟต์สวยเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ คุณหมออุ้มแบบสวยขึ้นมากนี่อันนี้ชมเลยสวยสวยขึ้นแบบมากๆแบบว่าเมื่อก่อนสวยอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งแบบว่าสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยจริงๆจริงๆ
ขอบคุณค่ะ สวยตาม Botox ฟิลเลอร์
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเหมือนกิฟก็คือมีปัญหาเรื่อง แบบเหมือน มีริ้วรอยแล้วก็จะแบบว่าเหมือนรู้สึกว่าหน้าหย่อนคล้อยลงมาแล้วก็ปัญหาเรื่องกรามก็เลยจะมาให้คุณหมออุ้มลองประเมินให้ว่ากิฟต้องทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะ
ได้เลยค่ะโอ้จริงๆปรับยากนะ เพราะว่าปรับคนสวยปรับยาก <laughs> ปรับสวยปรับยาก ทีนี้นะคะในเคสของพี่กิฟเนี่ยโอเคอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่กิฟลองยิ้มให้นิดนึงเนาะ
อืม
ได้ค่ะ เดี๋ยวลองแบบเลิกคิ้วสูงนิดนึง จริงๆใน part ของพี่กิฟอะค่ะอาจจะมีริ้วรอยด้านบนนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นริ้วรอยที่เกิดขึ้นทั่วๆไปนะคะตั้งแต่แบบเวลาที่เราอายุ
อืม
20 ปลายๆไปแล้วเนี่ยก็จะเจอริ้วรอยกลุ่มนี้ได้นะคะ โดยเฉพาะในคนเอเชียเพราะบางทีเราแสดงสีหน้าเยอะนะคะ ก็ในส่วนริ้วรอยด้านบนเนี่ยแนะนำว่าอาจจะใช้ Botox ช่วยนะคะ ตัวนี้ก็จะลดการทำงานของกล้ามเนื้อ ก็ทำให้ริ้วรอยพวกนี้เนี่ยดีขึ้นค่ะ ส่วนในส่วนของหน้าด้านล่างที่มีความหย่อนคล้อยลงมาเนี่ยนะคะ เราก็ตามแรงโน้มถ่วงเลยค่ะ มันลงมาปุ๊บเราก็ดึงขึ้นไปนะคะ วิธีในการดึงขึ้นไปเนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยกันนะคะ อาจจะใช้เป็นวิธีการถ้าในกลุ่มของการผ่าตัดก็มีนะคะ เป็น face lift ไป แต่ว่าในเคสของพี่กิมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเยอะขนาดนั้นที่จะต้องไปถึงการผ่าตัดนะคะ อาจจะใช้เป็นวิธีการ non surgical คือไม่ผ่าตัดเป็นการร้อยไหมได้นะคะ ก็เป็นการใช้เป็น material นะคะ ที่เลียนแบบการผ่าตัด คือใช้ไหมยกดึงขึ้นไปแทนการผ่าตัด ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะไม่มีแผล หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องมือก็ได้นะคะ เช่นในกลุ่มของ HIFU Ulthera นะคะ ต่างๆช่วยได้ แต่ว่าก่อนที่จะมีการยกดึงขึ้นไปเนี่ย ใน part ของพี่กิฟเอง พี่กิฟอาจจะเป็นคนที่จริงๆ หน้าลักษณะเนี่ยเป็นคนหน้าเด็กนะ เป็นคนที่แบบมีแก้มอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเรามีแก้มเยอะๆเนี่ย การดึงขึ้นไปมันก็อาจจะยากนิดนึง ก็อาจจะต้องใช้วิธีการ
อืม
เช่นการฉีดสลายแก้มนิดนึง
อืม
สลายไขมันนะคะ เพื่อทำให้การยกดึงขึ้นไปเนี่ยมันง่ายมากขึ้น
อื โอเคค่ะ แล้วก็คือแต่ว่าคือวันเนี้ยคือกิฟอะก็ยังกลัวอยู่เกี่ยวกับว่าเรื่องร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าอาจจะเหมือนปรึกษาคุณหมอว่าทำเป็นแนวแบบHIFU อะไรอย่างนี้ก่อนอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
จริงๆได้นะคะ เพราะว่าในเคสของพี่กิฟเองเนี่ยด้วย ปริมาณคอลลาเจนนะคะ ด้วยวัยด้วยอะไรต่างๆเนี่ยยังสามารถใช้วิธีการกลุ่มนี้อาจจะยังไม่ต้องถึงการผ่าตัดได้นะคะ ก็อย่างที่เล่าพี่กิฟฟังก็คือว่าเราอาจจะต้องทำการลดปริมาณของไขมัน
อืม
ลดไซส์ของกล้ามเนื้อนะคะ ให้มันมีพื้นที่ในการยกดึงขึ้นไป พอข้างในเนี่ยมันมีพื้นที่ในการยกดึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้
อืม
HIFU ยกดึงได้ดีขึ้น
อื
ใช่ค่ะ
ม
นวัตกรรมที่ใช้เราก็จะใช้เป็น HIFU นะคะ เป็นกลุ่มของคลื่นเสียง ซึ่งคลื่นเสียงกลุ่มนี้ค่ะ
อืม
จะลงไปสร้างพลังงานในชั้นกล้ามเนื้อเหนือกระดูกนะคะภาษาเราก็จะเรียกว่าชั้น
อืม
SMAS ค่ะ
อืม
พี่เอ็นรู้ <laughs> ใช่ใช่
<laughs>
มันก็จะช่วยทำให้เกิดการยกดึงได้ดีขึ้นใช่ค่ะ มันก็จะยกทั้งชั้นกล้ามเนื้อ
อืม
ชั้นไขมันเราขึ้นไปได้ด้วยใช่ค่ะ
อืม แล้วอย่าง HIFU กับ Ulthera เนี่ยค่ะมันต่างกันยังไงแล้วมันจะเหมือนทำแล้วมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะต่างกันไหมคะ
จริงๆมันเป็นเรื่องของคลื่นเสียงทั้งคู่นะคะ ทั้ง HIFU แล้วก็ Ulthera Ulthera ก็จะเป็นคลื่นเสียง ส่วน HIFU เนี่ย จริงๆ บางคนจะได้ยิน HIFU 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 เนี่ยมันเป็น High Intensity Focusing Ultrasound ก็คือมันจะลงไปได้ลึกกว่านะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยในการยกดึงในชั้น
อืม
SMAS ได้เยอะกว่า คือมันไม่ได้มีอะไรแบบดีที่สุดหรือว่าแย่ที่สุด ถ้าเปรียบเทียบคือ Ulthera เนี่ยมันช่วยยกดึงด้วยและช่วยในการสลายไขมันไปพร้อมกัน เพราะว่าเขาอาจจะลงได้ไม่ลึกเท่ากับ
อืม
HIFU แต่ HIFU เนี่ยถ้าคนที่มีไขมันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นผลมากเท่ากับ
อืม
Ulthera แต่ในเรื่องของการ lifting หรือการยกดึงเนี่ยเห็นผลมากกว่านั่นก็คือในเคสของพี่กิฟเนี่ยเราก็เลยเลือกใช้เป็นการฉีดสลายไขมันก่อน
อืม
เสร็จปุ๊บก็ใช้ HIFU ในการยกดึงอีกทีนึง เหมือนต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเห็นผลได้ค่อนข้างดี
อืม อืมโอเคค่ะก็วันนี้กิฟก็เหมือนคุยกับคุณหมอไว้แล้วค่ะว่าจะเลือกเป็น HIFU แต่คราวนี้อยากจะมาถามคุณหมออุ้มค่ะว่าอย่างแบบ HIFU เนี่ยค่ะคือแต่ละคนเนี่ยใช้ช็อตเท่ากันไหมคะหรือแบบเหมือนบางคนต้องใช้ช็อตเยอะช็อตน้อยหรือต้องใช้ช็อตจำนวนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับช็อตแล้วอย่างหน้ากิฟเนี่ยต้องใช้ช็อตกี่ช็อตอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆช็อตแต่ละคนเนี่ยก็คือใช้ไม่เท่ากันนะคะคือมันขึ้นอยู่กับ
อืม
วิธีการในการยก ก็คือเวกเตอร์ในการยกนะคะ
อืม
ถ้าของที่ The Medice เนี่ยเราจะยกเป็น2เวกเตอร์ก็คือยกขึ้นแล้วก็ยกให้ดูแคบลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนช็อตที่ใช้เนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง
อืม
จริงๆขึ้นอยู่กับเทคนิคด้วย ถ้าถามค่าเฉลี่ยเนี่ย ค่าเฉลี่ยเนี่ยสำหรับกรอบหน้าส่วนล่างอะค่ะ มีตั้งแต่ 300 ช็อตจนถึง 2,000 ช็อตนะคะขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนใช่ค่ะ
อืม อืม
อย่างถ้าดูอย่างเคสเฉลี่ยส่วนใหญ่นะคะ ในเคสที่ทำที่นี่เนี่ยเราก็ทำทั่วหน้าเก็บกรอบหน้าด้านล่างช่วงเหนียงด้วยเนี่ยก็ใช้ประมาณ 3,000 ช็อตค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างของพี่กิฟนี่คือถ้าประเมินแล้วประมาณ
คือถ้าของพี่กิฟเนี่ยถ้าดูจริงๆก็อยากจะจัดเต็มเลยค่ะก็คือประมาณ
อ๋อ
3,000 ช็อตกำลังแบบโอืเคในเคสของการยกดึงส่วนข้างบนด้วยนะคะใช
อ ม อืม่ค่ะแล้วอย่างแบบผลข้างเคียงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้างไหมคะ
คือจริงๆพวกนี้เนี่ยค่ะมันส่งพลังงานลงไปในชั้นกล้ามเนื้อเหนือกระดูกนะคะร่างกายเราเนี่ยจะมันจริงๆมันเป็นแรงสั่นสะเทือนร่างกายเราจะแปลเป็นความรู้สึกเสียว
อื
เพราะฉะนั้นตรงส่วนไหนที่มันแบบมีมวลกระดูกนิดนึงเนี่ยก็จะรู้สึกแบบเสียวนิดนึงเหมือนเสียวฟันหรือว่าบริเวณโหนกแก้มก็อาจจะรู้สึกนิดนึงนะคะ
ม อ๋อ
ผลข้างเคียงหรือว่าผลแทรกซ้อนจากการทำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยมันจะรู้สึกตึงๆหน้านิดนึงหลังทำประมาณ 2-3 วันนะคะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับการใช้เข็มหรืออะไรเงี้ยก็จะน้อยกว่าเยอะมาก
อืม อืมแล้วมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่คะคุณหมอ
สำหรับตัว HIFU เนี่ยนะคะผลจากการทำเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 6-9 เดือนนะคะ
อืม
ก็คือแล้วแต่การดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าเหมือนการทำงานของเครื่องอะค่ะเครื่องเนี่ยช่วยไปแล้วประมาณ
อืม
70% อีก 30% เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเพราะจริงๆเนี่ยเครื่องถ้าเปรียบเทียบกับการร้อยไหมเนี่ยเครื่องเนี่ยมันไปทำให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนมากขึ้น
อืม อืม อื
นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าร่างกายเราแบบคอลลาเจนน้อยมากคือ
ม
ถ้าไลฟ์สไตล์ถ้าของพี่กิมเนี่ยไม่มีอยู่แล้วไลฟ์สไตล์เช่น ดื่มเหล้าสูบบุหรี่หรือว่ามีความเครียดสูงพักผ่อนน้อยหรือว่าบางทีกินกาแฟเยอะๆที่ทำให้ร่างกายเราอ่ะมันสร้างเอนไซม์ในการทำลายคอลลาเจนเยอะๆค่ะ
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะอยู่ได้น้อยกว่าแต่ถ้าดูแลตัวเองดีๆเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานขึ้น
อื ม อืม
ใช่ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ด้วย
แล้วอย่าง Ulthera เนี่ยมันจะอยู่ได้นานกว่าไหมคะอัลทาร่า
จริงๆเท่ากันนะคะใช่จริงๆเท่ากันเพราะว่าหลักการทำงานเนี่ยคือหลักการเดียวกันเลยใช่ค่ะหลักการทำงานเดียวกัน
เท่ากันอ๋อ อ๋อ โอเค ค่ะ แล้วสมมติเราฉีด Botox ปุ๊บเราทำ HIFU ได้เลยไหมคะคุณหมอ
ถ้าสมมติว่าในวันเดียวสมมติว่าต้องการทำในวันเดียวกันทำได้ไหมทำได้นะคะแต่อาจจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
sequence ก็คืออย่างถ้าคำถามพี่กิฟคือฉีด Botox แล้ว HIFU ได้ไหมไม่แนะนำแต่ถ้าต้องการทำในวันเดียวกันเนี่ย
อ่า อ่า
แนะนำทำ HIFU ก่อนแล้วก็ Botox
อ๋อ
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีเวลาสามารถมา follow up ได้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆวิธีการที่แนะนำที่สุดเนี่ยคือแยก
อ๋อ
session กัน
อืม
คือเราฉีด Botox เพื่อให้ใบหน้าเราเล็กลงนะคะ มีความ V มากขึ้น แล้วก็ทำให้มีช่องว่างในใบหน้าเรามากขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะดีกว่า ถ้าฉีด Botox ปุ๊บทิ้งไว้ประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วก็ค่อยมาทำ HIFU ใช่
อ๋อ ค่อยมาทำ HIFU ก็จะเห็นผลดีกว่าเลย
ถูกต้องค่ะ เห็นผลดีกว่า
อืมโอเค แล้วอย่างในกรณีโบท็อกเนี่ยค่ะคือ ที่ฟังมาคือเหมือนว่า Botox เหมือนที่เขาเห็นเขาแชร์ๆกันมาคือ Botox ริ้วรอยห้ามเกิน100 U อย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องจริงไหมคะคุณหมอ
จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราแบ่งเป็นส่วนๆเนี่ย
อืม
ก็คือแนะนำประมาณนั้นค่ะจริงๆเนี่ยถามว่าเกินได้ไหมเกินได้แต่มีแต่ผลเสียไม่มีผลดีจริงๆค่าเฉลี่ยของผู้หญิงผู้ชายเอเชียนะคะเพราะว่ามัดกล้ามเนื้อเนี่ยจะเล็กกว่าส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับริ้วรอยคำว่าริ้วรอยก็เช่นหางตาหัวคิ้วหน้าผากนะคะหรือว่าบางทีบางคนมีริ้วรอยรอบปากอะไรเงี้ยค่ะเต็มที่เนี่ยสำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยเกิน
อืม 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 ค่ะ
40 ยูนิต
อืม
ถ้าสำหรับผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยเกิน 50 ยูนิตเพราะว่ามัดกล้ามเนื้อของผู้ชายเนี่ยอาจจะแข็งแรงกว่านิดนึง
อ๋อ
ถ้าในคนต่างชาติก็อาจจะเยอะกว่านั้น
อืม
แต่ถ้าเรานับแค่คนไทยคนเอเชียจะประมาณนี้ค่ะ
อืม
40-50 ยูนิต แต่ว่าบางทีเนี่ยบางคนก็จะฉีดหลายๆส่วนพร้อมกัน เช่นฉีดข้างบนด้วยแล้วลดกรามด้วยอะไรเงี้ยค่ะอย่างกรามเนี่ยก็แนะนำประมาณ
ค่ะ อ๋อ
50-60 ยูนิต
อ๋อโอเค
ประมาณนี้ใช่ค่ะ
ก็คืออาจจะเป็นริ้วรอยไม่เกิน40แล้วก็อาจจะกรามตรงนี้อีกอะไรอย่างนี้อ๋อโอเค
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะนั้นคือ maximum dose ของ Botox ในการฉีดต่อวันเนี่ยค่ะก็คือไม่ควรที่จะเกิน300 ยูนิตอันนั้นคือเยอะสุดแล้วใช่
อ๋อ โอเคอันนี้เป็นความรู้แบบว่า
<laughs>
ที่เป็นที่แบบสงสัยมาเหมือนกันค่ะเออใช่ค่ะคุณหมอ แล้วก็ Botox อะค่ะพวก Botox เกาหลี Botox ของอเมริกา Botox ของเยอรมันเนี้ยค่ะมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะคุณหมอ
จริงๆเนี่ย Botox เนี่ยค่ะเราจะแยกเป็นแบบ2ส่วนนะคะก็คือส่วนที่เป็น Botox ก็คือตัวที่ทำให้ออกฤทธิ์
อืม
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของโปรตีนที่จะต้องอยู่กับ Botox นะคะ
อืม
ตัวแรกที่แยกออกไปเลยก็คือตัว Botox ของเยอรมันนะคะตัว
อืม
Botox ของเยอรมันเนี่ยตัวเนี้ยจะไม่มีโปรตีนพอมันไม่มีโปรตีนเนี่ยเวลาเราฉีดเข้าไปเนี่ยโปรตีนก็จะไม่กระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างตัวต่อต้านเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสการดื้อก็จะน้อยนะคะโอกาสการดื้อก็จะน้อยแต่ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่า
อืม
potency นะคะก็คือความเข้มข้น
ค่ะ
ความเข้มข้นเนี่ยของ Botox อีกประเภทหนึ่งเช่น Botox อเมริกานะคะของ Botox เกาหลีอันนี้เป็นประสบการณ์จากการใช้นะคะเป็นประสบการณ์จากการใช้ส่วนตัวคือในส่วนตัวเนี่ย Botox อเมริกา Botox เกาหลีความเข้มข้นเขาจะค่อนข้างสูงแต่เขายังมีโปรตีนอยู่
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ ไม่ว่าจะเป็น Botox ชนิดไหนอะค่ะก็แนะนำว่า เพื่อป้องกันการดื้อไม่ควรฉีดซ้ำนะคะถี่เกินกว่า3เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราควบคุมในเรื่องระยะเวลาตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
Botox ตรงไหนไม่ว่าจะเป็นมีโปรตีนหรือไม่มีโปรตีนเนี่ยเหมือนกันแต่ถ้าเราเป็นคนที่ฉีดทีละน้อยๆเน้นฉีดถี่ๆถ้าลักษณะนั้นเนี่ยก็ควรจะเป็น
อืม
Botox เยอรมันเพราะว่าพอเราฉีดถี่โอกาสดื้อก็เยอะก็ใช้เป็นตัวที่ไม่มีโปรตีนดีกว่า
อืม อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของ Botox อเมริกากับ Botox เกาหลีเนี่ยค่ะเราเรียกว่าเป็น strain ของแบคทีเรียชนิดเดียวกัน ความเข้มข้นมันก็จะค่อนข้างสูงนะคะ แต่ระยะเวลาของ Botox เกาหลีกับ Botox อเมริกาแตกต่างกัน Botox อเมริกาก็จะอยู่ได้นานกว่า Botox เกาหลีเนี่ยก็จะอยู่ได้สั้นกว่า แต่ว่าความการเห็นผล
อ๋อ
effectiveness เนี่ยค่ะคือเหมือนกัน
ขอบคุณคุณหมออุ้มมากค่ะก็คือเมื่อกี้คือคำถามที่ถามไปนี่คือรู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มพูนแบบเยอะมากๆเลยค่ะจากแบบว่าทั่วความรู้ต่างๆนะคะแล้วคราวนี้คือกิบอะก็อยากจะทราบว่าสมมติว่าอย่างสาวๆคือแบบถ้าเกิดว่าอยากจะมาคลินิกคุณหมออุ้มใช่ไหมคะแบบเขายังไม่มีริ้วรอยเท่าไหร่หรือว่าอยากจะทำแนวแบบหน้าวีที่เขาโฆษณากันอย่างเงี้ยคืออย่างคลินิกของคุณหมออุ้มเนี่ยมีวิธีการอะไรที่จะช่วยให้สาวๆแบบว่าเสริมความงามด้านอย่างนั้นได้บ้างคะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าในกรณีที่ต้องการแบบปรับรูปหน้าหรือว่าปรับให้ดูแบบละมุนมากขึ้นจริงๆเราก็มีวิธีการทั้งผ่าตัดแล้วก็ไม่ผ่าตัดด้วยนะคะก็คือมีทั้งแบบจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งดูดไขมันนะคะมีทั้งแบบ
อืม
facelift นะคะมียกหน้ารวมถึงการไม่ผ่าตัดต่างๆเช่นบางคนแบบจริงๆไม่ได้มีริ้วรอยแต่ว่าอยากจะทำให้เรียวมากขึ้นก็ร้อยไหมได้ใช้เครื่องต่างๆได้นะคะวิธีการฉีดหรือว่านะคะบางทีอยากจะรักษาพวกผิวหน้าให้ผิวดูเด็กมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะคะก็สามารถแบบเข้ามาปรึกษาได้นะคะเป็น
อืม
one stop service cosmetic center ค่ะก็จะมีแบบตัวหมอเองแล้วก็มีอาจารย์หมอนะคะเป็นอาจารย์ผ่าตัดนะคะช่วยแบบ
อืม อืม
เป็น consult แล้วก็ดูแลเรื่องนี้ได้ด้วยใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะรู้สึกแบบว่าวันนี้แบบดีใจมากเลยที่ได้มาเจอคุณหมออุ้มแล้วก็
ดีใจด้วย
แล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้
<laughs> ดีใจด้วยเหมือนกัน
<laughs> ได้ความรู้แบบเพิ่มขึ้นแบบมากๆเลยจากที่ตอนก่อนหน้าคือรู้บ้างนิดหน่อยแบบว่ารู้เป็นแบบเป็นอย่างๆแบบว่าไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้มาก็รู้สึกว่าเคลียร์มากเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวดีใจด้วยที่ได้จะมาทำให้ยกแบบว่ายกกระชับแล้วให้ตัวเองสวยยิ่งขึ้น
<laughs> ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำหัตถการกันนะคะว่าทำยังไงบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ
โอเคขอเติมหางตา แล้วก็เดี๋ยวขมวดคิ้วให้นุ่มนิดนึงนะคะหางตากับหัวคิ้วพอหน้าผากโอเคแล้วค่ะ จริงอาจจะขอเก็บแฟตอีกนิดหนึ่งแล้วก็แบบ HIFU ยก
อืม
น่าจะเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
สวยงาม
ก็คือจริงๆก็คือคราวที่แล้วเนี่ยกิฟก็ได้มาทำ Botox ฉีด Botox แล้วก็ผ่านมาประมาณ1เดือนวันนี้ก็เลยเอามาให้คุณหมอประเมินนะคะว่าจะต้องทำอะไรต่อก็คือจะมีทำ HIFU ด้วยวันนี้
ใช่ค่ะวันนี้จะทำ HIFU ค่ะแล้วก็เก็บแบบจริงๆมีริ้วรอยเก็บไปนะคะแล้วรอบหนึ่งก็เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของพี่กิฟเลยใช่แล้วก็จะเน้นเก็บเป็นธรรมชาติแล้วถ้ายังเหลืออยู่ก็นี้รอบนี้เหลือหางตานิดๆนะคะก็จะมาเก็บหางตานิดนึงเวลายิ้มก็จะเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวกิฟจะคลีนหน้านะคะแล้วก็ทายาชาค่ะ
นี่คือทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ก็คือทำ HIFU นะคะ เป็นตัวคลื่นเสียงที่ส่งลงไปที่กล้ามเนื้อด้านล่างค่ะ เมื่อกี้พี่กิฟมีอึบนิดนึง
ที่บอกมันรู้สึก
<laughs> อึบ
เพราะเป็น
เสียวๆใช่ไหม
ใช่รู้สึกเสียวๆนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่แบบ
แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บอะไรนะคะ
ได้ ได้ใช่ไหมคะ พลังงานที่ใช้เราก็จะแบบว่าใช้ พลังงานสูงสุด เท่าที่คนไข้สามารถรับได้ค่ะ ก็จะไม่ได้แบบว่าทำให้แบบผิวข้างบนเบิร์นหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเขายังเป็นคลื่นเสียงอยู่ ก็จะไม่ได้มีความร้อนอะไรลักษณะนั้นนะคะ เราก็ใส่แบบอัดเต็ม
อันนี้ก็ทายาชานะคะ เตรียมจะไปฉีด Botox ค่ะ ก็ทำ HIFU เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ คุณหมอทำให้แล้ว ก็ครั้งแรกที่คุณหมอ เอาเครื่องมือนะคะ เอาหัวลงมาก็รู้สึกว่าแบบ มันก็เหมือนสะดุ้งนิดนึง เพราะเราไม่เคยทำเป็นการทำครั้งแรก ก็รู้สึกมันเสียวๆ แล้วก็เหมือนมีข้างในก็รู้สึกร้อนๆนิดๆ แต่ก็ทนได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเจ็บนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอขึ้นมาบริเวณแถวๆตรงนี้ค่ะ ตรงโหนกแก้มก็รู้สึกว่าเจ็บมากกว่าบริเวณตรงนี้นิดนึง แต่พอทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าทนได้ไม่รู้สึกว่าแบบเจ็บอย่างที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือโดยรวมถือว่าโอเคเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันว่าแบบหลังจากนี้ไปสักเดือน2เดือนเราจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะรอทำฉีด Botox กันนะคะ ความจริงเนี่ยกิ๊บอะรู้สึกกลัวฉีด Botox มากกว่าทำ HIFU เมื่อกี้อีก เพราะว่ามันเหมือนมีเข็มลงไป แต่ HIFU มันไม่ได้เป็นเข็มอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆกลัวมากกว่า แต่ก็เคยทำมาคราวที่แล้วแล้วก็น่าจะโอเคขึ้นค่ะ น่าจะรู้สึกไม่กลัวขึ้น ก็อันนี้กิฟ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาขอคำปรึกษาคุณหมออุ้มเพิ่มว่าหลังจากที่เราทำ HIFU ฉีด Botox ไปแล้วเนี่ยคือเราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างอะคะ
ก็สำหรับ Botox นะคะวันนี้ก็คือฉีดเก็บส่วนบนไปนะคะก็หลังจากทำแล้วเนี่ยแนะนำว่าห้ามนอนราบ6ชั่วโมงนะคะเพื่อป้องกันผลแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
อื ม อืม
แล้วก็สำหรับ HIFU เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะก็ นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
อืม
สวยๆค่ะ <laughs> ใช่ก็ประมาณนะคะจริงๆเนี่ยหลังทำเนี่ยจะเห็นผลเลยประมาณ 20%นะคะแต่ว่าผลชัดเจนหลังทำเนี่ยประมาณ1เดือนค่ะก็จะเป็น
อืม อืม
ระยะที่ผิวเราแล้วก็คอลลาเจนใหม่ๆเนี่ยมีการสร้างเพิ่มเติมใช่ค่ะประมาณ1เดือน
อืมค่ะ โอเคแล้วเรื่องที่ว่าการนวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะนวดได้หลังจากนี้ไหมคะ
จริงๆแนะนำว่าอาจจะเลี่ยงก่อนนะคะก็คือแนะนำว่าเลี่ยงการนวดหน้าประมาณ2สัปดาห์แต่ว่าสามารถทาครีมต่างๆได้ตามปกตินะคะแต่ว่าการนวดหน้าที่ใช้น้ำหนักหรือว่าบางทีเนี่ยเราไปคลินิกมีการใช้ความร้อนหรือว่ามีการใช้คลื่นบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าอาจจะเลี่ยงก่อนดีกว่า
ประมาณ อืม อืมโอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะกิฟก็ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะแล้วก็ได้ความรู้จากคุณหมออุ้มแบบเคลียร์หลายๆส่วนทุกจุดเลยค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมออุ้มมากนะคะ
ขอบคุณพี่กิฟมากเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวก็จะเป็น คนไข้คุณหมอเรื่อยๆเลยค่ะ
ก็จะเป็น FC ช่องพี่กิฟด้วยนะเพราะว่า
อ่าใช่ <laughs>
มีแบบมีเนื้อหามีแบบข้อมูลต่างๆแล้วก็แบบมีเรื่องอะไรน่ารักน่ารักสำหรับผู้หญิงเยอะมาก
ค่ะ
เพิ่งไปติดตามไปดูคาเฟ่มา
อ๋อ อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะงั้นก็แต่ว่าเดี๋ยวกิ๊ฟจะเอาผลให้ดูหลังจากทำไปแล้ว1 เดือนนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบาย ก็ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะเป็นไงบ้างคะทุกคนวันนี้ก็ได้ความรู้มากๆเลยนะคะจากคุณหมออุ้มนะคะแล้วก็ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยคุณหมอก็นัดไป follow up ดูนะคะแล้วก็จะทำ K lifting นะคะก็คือเหมือนแบบฉีด Botox นะคะยกทำให้กรอบหน้ามันดูชัดขึ้นนะคะแล้วก็ HIFU เนี่ยนะคะก็คือหลังจากทำไปสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะจากที่สอบถามคุณหมอก็คือมันจะทำให้หน้าเราแบบยกกระชับขึ้นนะคะประมาณ 30-40% นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณ1เดือนนะคะกิฟก็จะมาทำรูป before after ให้ดูทำคลิป before after ให้ดูยังไงก็ฝากช่วยกดซับนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้แบบว่าแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปกิฟออกไปนะคะแล้วก็ท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณคุณหมออุ้มนะคะแห่ง Medice Clinic นะคะ by ดร.อุ้ม ก็ดูแลดีมากคุณหมอน่ารักมากนะคะยังไงก็ฝากติดตาม Have a gift day ด้วยนะคะโอเคบ๊ายบาย บายค่ะ